รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของท่านนะครับ สุขภาพวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ กระดูกและข้อนะครับ ถ้าหากว่าสุขภาพของกระดูกและข้อย่ำแย่นี่ก็มีอาการแน่นอนไม่ว่าปวดหรือในเรื่องของการที่จะต้องไปใช้ยาแรงขึ้น อาจจะต้องใช้วิธีการบำบัดรักษาที่แรงขึ้น ซึ่งโรงพยาบาลสุขุมวิทก็จะมีเนื้อหาสาระมาให้ท่านได้ติดตามกันที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้นะครับ บ่ายโมง50 เราพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธครับ 2 ประเด็นหลักที่จะนำเสนอโดยโรงพยาบาลสุขุมวิทส่งคุณหมอที่ชำนาญการหนึ่งในเรื่องของข้อเข่านะครับ ก็คือนวโทนายแพทย์เอกพงศ์โกมลหิรัญ แล้วก็ในเรื่องที่2ก็คือ กระดูกและข้อในส่วนที่เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังนี่แหละครับไปกดทับเส้นประสาทก็จะมีคุณหมอนะครับนายแพทย์เตมีเสถียรราช แพทย์ผู้ชำนาญการด้านกระดูกและข้อโรงพยาบาลสุขุมวิทมาให้ข้อมูลติดตามจากคุณหมอเอกพงศ์ท่านแรกเลยครับ
นวัตกรรม เกี่ยวกับการตรวจข้อเข่าเสื่อมเนี่ย ถ้าเรื่องของการตรวจอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นโรคที่วินิจฉัยได้ไม่ยาก ฟังจากอาการตรวจหัวเข่าเสร็จนะฮะก็อาจจะส่งไปเอ็กซเรย์ การเอ็กซเรย์ออกมาบางรายไม่ให้คำตอบ ไม่ตรงกับอาการ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องทำ MRI ด้วย แต่นวัตกรรมที่เกี่ยวกับการรักษาสิ มีมากมายหลายอย่างในช่วง 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในแง่ของการรักษาเข่าเสื่อมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ สมัยก่อนนะครับ เราอาจจะ ใช้วิธีการรักษาด้วยการแค่กินยาแก้ปวด หรือฉีดสเตียรอยด์ในการรักษานะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยการรักษาเข่าเสื่อมพัฒนาไปมาก การรักษาอีกขั้นตอนหนึ่งก็จำเป็นในเรื่องของการผ่าตัดเล็กๆ หรือที่เราเรียกว่าการส่องกล้อง ลำดับถัดไป สูงขึ้นไปอีก เขาเรียกว่าการซ่อมเข่า การซ่อมเข่าเนี่ยภาษาอังกฤษจะเรียกว่า UKA หลักการคืออย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเข่า ทั้งลูก100%เนี่ยมันไม่ได้เสื่อมไปทั้งลูกนะครับ มันจะเสื่อมข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้น เป็นเสื่อมฝั่งเดียวก็เรียกฝั่งเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการของการซ่อมเข่าก็คือเสื่อมจุดไหนก็เปลี่ยนเฉพาะจุดนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งลูกเราจะสามารถเก็บผิวข้อส่วนที่ดีเอาไว้ได้เปลี่ยนเฉพาะผิวข้อด้านที่สึก เอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังและหมอนรองกระดูก หมอนรองเข่าฝั่งที่ยังดีอยู่ก็ถูกเก็บเอาไว้ลูกสะบ้าก็ถูกเก็บเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของการผ่าตัดแผลจึงเล็กกว่า แผลเล็ก ตัดกระดูกออกน้อยเสียเลือดน้อยฟื้นตัวไว ปัจจุบันนะครับเรามีวิวัฒนาการ การรักษาการตรวจวินิจฉัย ที่ทันสมัยมากสำหรับคนที่เข่าเสื่อมเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องจบด้วยการเปลี่ยนเข่า ถ้ารีบมาหาหมอโดยเร็วเนี่ยนะครับหมอมั่นใจว่าในระดับ 99% เลย เราสามารถเก็บเข่าเดิมเอาไว้ได้ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการซ่อมเข่าการส่องกล้องหรือการฉีดเกล็ดเลือดหรือฉีดน้ำเลี้ยงข้อเทียมมีสารพัดวิธีโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเข่าเลยนะครับขออย่างเดียวคืออย่ารอให้มาช้าเกินไปเพราะว่าถ้ามาช้าเกินไปแล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนเข่าเนี่ยยังไงเข่าเทียมเข่าที่เปลี่ยนไปแล้วมันก็สู้เข่าธรรมชาติไม่ได้อยู่ดีครับ
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย จริงๆแล้วหลายคนเข้าใจผิดว่าเจอในคนอายุเยอะบ่อยนะครับจริงๆแล้วเจอในคนอายุน้อยมากกว่านะครับเพราะว่าตัวหมอนรองกระดูกเนี่ย ตัวโครงสร้างมันคือ เนื้อหมอนรองกระดูกข้างในมันจะนิ่มนะครับมีน้ำอยู่เยอะนะครับในคนที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมาทับเส้นประสาทเนี่ยก็มักจะมีความเสื่อมเล็กน้อยหรือว่ามีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เปลือกนอกไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ การใช้งานหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเช่น ยกของหนักบางคนไอจามแรงๆหรือบางคนนั่งอยู่กับที่นานๆ ด้วยแรงกด ก็ทำให้เปลือกนอกมันแตกแล้วก็ไส้ในก็จะไหลออกมาทับเส้นประสาทจนมีอาการได้นะครับก็ จะต่างกับในคนสูงอายุนะครับคนสูงอายุเนี่ยหมอนรองกระดูกเนี่ย จะค่อนข้างแห้งคือไม่ค่อยมีน้ำแล้วเพราะฉะนั้นการที่หมอนรองกระดูกแห้งแข็งเนี่ยโอกาสที่มันจะไหลออกมามันก็เจอน้อยกว่าถ้าพูดถึงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้หมอนรองกระดูกมีความเสื่อมได้เร็วนะครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องของ น้ำหนักตัวที่เยอะ การทำงานในพื้นที่ที่มีแรงสั่นสะเทือนมากนะครับ หรือว่า เรื่องของการสูบบุหรี่พวกนี้ก็จะมีผลให้หมอนรองกระดูกมีความเสื่อมได้เร็วกว่าคนปกติหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเป็นโรคที่ จริงๆแล้วส่วนมากคนไข้ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด นะครับ คนที่ต้องผ่าตัดจริงๆเป็นส่วนน้อยนะครับ เราก็จะเริ่มจาก การกินยาลดอาการปวดเส้นประสาทนะครับกินยาแก้ปวดลดอักเสบ ทำกายภาพเพื่อลดอาการปวดขั้นต่อมา เราก็จะไปฉีดยาแก้ปวดที่เส้นประสาทนะครับหรือว่าทำ RF คือการใช้คลื่นความถี่สูงนะครับไปจี้เส้นประสาทเพื่อลดอาการปวดก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่า ทั้งสองกรณีนี้ ก็เป็นการระงับปวดเท่านั้นนะครับเรา ไม่สามารถจะใช้ ทดแทนการผ่าตัดในกรณีที่มีอาการอ่อนแรงได้นะครับเพราะฉะนั้นขั้นสุดท้าย ก็คือการผ่าตัดในกรณีที่ คนไข้รักษาเต็มที่แล้ว ยังไม่หายปวด หรือมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างชัดเจน มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติในกรณีนี้การผ่าตัดก็เป็นสิ่งที่จำเป็นการผ่าตัดแบบ MIS เนี่ยก็ ชื่อเต็มก็คือ Minimally Invasive Surgery นะครับจริงๆแล้วมี ในทุกสาขาของการแพทย์ก็คือ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือการผ่าตัดแบบที่บาดเจ็บน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัว หลักการก็คือพยายามทำให้ คนไข้ได้ผลจากการรักษาดีเท่ากับการผ่าตัดแผลใหญ่แบบสมัยก่อนแต่ว่า บาดเจ็บน้อยลง ปวดน้อยลง สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เร็วขึ้นอยากบอกให้ ทุกคนได้ทราบว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์ได้ก้าวหน้าไปมากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเสมอไปนะครับเรามีวิธีอีกหลายวิธีมาก ที่จะรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทโดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้น การที่ เราเริ่มมีอาการ แล้วมาตรวจวินิจฉัย เพื่อให้ได้ผลการวินิจฉัยที่แน่นอน ก็จะนำไปสู่การรักษาที่ดีถ้า โรคที่คนไข้เป็น ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด เราก็สามารถเลือกวิธีอื่นที่ช่วยให้คนไข้รักษาหายได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
เป็น one stop shop มาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทศูนย์กระดูกและข้อก็จะมีบริการให้ในเรื่องนี้กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมได้เร็วที่สุดครับขอบคุณที่ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้เราจะมาพบกับท่านใน วันจันทร์ถึงวันพุธเช่นเคยที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ